การพูดถึงสัจธรรมแห่งความตาย หรือความตายในเชิงลึกนั้น เป็นหัวข้อที่มีทั้งปรัชญา ศาสนา วิทยาศาสตร์ และแนวคิดทางจิตวิทยามาตีความกันในหลากหลายแง่มุม การทำความเข้าใจความตาย สามารถช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะมีชีวิตอย่างมีความหมายมากขึ้น และเตรียมตัวรับมือกับความตายได้อย่างมีสติ สัจธรรมแห่งความตาย ที่เราจะพูดถึงนี้ไม่ได้หมายถึงการพูดถึงเพียงแค่การตายของร่างกายเท่านั้น แต่หมายถึงการตายที่เกิดขึ้นในหลายๆ ด้าน ทั้งทางกายภาพ จิตใจ และอารมณ์ ซึ่งจะช่วยให้เรามองเห็นความตายในมุมที่กว้างขวางและลึกซึ้งมากขึ้น 1. ความตายคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ทุกสิ่งในโลกนี้เกิดขึ้นและต้องดับไป เป็นกระบวนการธรรมชาติที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ โดยในหลายๆ ศาสนาและปรัชญาได้กล่าวถึงเรื่องของการเกิดและการตายที่เป็นวงจรหนึ่งในกระบวนการของการเกิดใหม่ เช่นในศาสนาพุทธที่พูดถึงการเกิด แก่ เจ็บ ตาย เป็นเรื่องที่เป็นปกติธรรมดาของชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเผชิญ อนิจจัง ความไม่เที่ยง ในศาสนาพุทธ การที่เราต้องเผชิญกับความตาย ก็เป็นส่วนหนึ่งของคำสอนเกี่ยวกับอนิจจัง ซึ่งหมายถึงความไม่เที่ยงของทุกสิ่ง ทุกชีวิตจะต้องมีการเกิดขึ้นและดับไปตามกาลเวลา ทุกสิ่งไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดไป รวมทั้งชีวิตมนุษย์ก็เช่นกัน การยอมรับความจริงข้อนี้ทำให้เรามีทัศนคติที่ดีต่อการใช้ชีวิต เพราะการยึดมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยงนั้นจะนำไปสู่ความทุกข์ 2. วิทยาศาสตร์กับความตาย จากมุมมองทางวิทยาศาสตร์ ความตายสามารถมองเป็นกระบวนการทางชีววิทยา เมื่อร่างกายไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ เช่นหัวใจหยุดเต้น สมองหยุดทำงาน ระบบต่างๆในร่างกายเริ่มหยุดทำงาน กระบวนการนี้เรียกว่า ความตายทางชีวภาพ แต่การที่วิทยาศาสตร์พยายามเข้าใจและอธิบายกระบวนการนี้ ไม่ได้หมายความว่าเราสามารถหลีกเลี่ยงหรือข้ามผ่านความตายได้ ความตายจากมุมมองของชีววิทยา การตายเกิดขึ้นเมื่อเซลล์ในร่างกายไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ เซลล์ต่างๆในร่างกายจะเริ่มตายไปทีละส่วน เช่น ระบบประสาทไม่สามารถสื่อสารได้ ร่างกายไม่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้เหมือนแต่ก่อน บางทีกระบวนการตายอาจจะเริ่มจากการเกิดโรค หรืออุบัติเหตุที่ทำให้ระบบต่างๆในร่างกายล้มเหลว ในด้านการแพทย์ปัจจุบัน ก็มีการพยายามยืดอายุชีวิตโดยการรักษาผ่านเทคโนโลยี การผ่าตัด หรือการใช้ยาต่างๆ แต่อย่างไรก็ตาม ในที่สุดเราก็ยังไม่สามารถหลีกเลี่ยงความตายได้ ซึ่งมันทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า ความตายคือจุดสิ้นสุด หรือเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่าง 3. จิตวิทยาของความตาย จากมุมมองทางจิตวิทยา ความตายอาจเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราเช่นเดียวกับในร่างกาย การยอมรับความตายในมุมมองจิตวิทยาเกี่ยวข้องกับการจัดการกับความสูญเสีย และการยอมรับความไม่แน่นอนของชีวิต หลายคนมักจะเกิดความรู้สึกกลัว หรือวิตกกังวลเกี่ยวกับความตาย ซึ่งเป็นอารมณ์ที่ธรรมดาและเกิดขึ้นได้กับทุกคน ทฤษฎีการยอมรับความตายของเอลิซาเบธ ครูเบอร์รอส หนึ่งในทฤษฎีที่สำคัญในการเข้าใจความตายจากมุมมองทางจิตวิทยา คือทฤษฎีของเอลิซาเบธ ครูเบอร์รอส ที่อธิบายถึง 5 ระยะที่ผู้ป่วยโรคมะเร็ง หรือผู้ที่ใกล้ตายมักจะเผชิญ ได้แก่ การปฏิเสธ หรือ denial ผู้คนมักจะปฏิเสธความจริงที่ว่าพวกเขาจะตาย ความโกรธ หรือ anger เมื่อยอมรับได้ว่าเราจะตายแล้ว อาจเกิดความโกรธเพราะไม่อยากจะเสียชีวิต การต่อรอง หรือ bargaining พยายามเจรจา เช่น ขอให้ชีวิตมีเวลามากขึ้น ความซึมเศร้า หรือ depression การยอมรับความสูญเสียที่กำลังจะเกิดขึ้น และการยอมรับ หรือ acceptance ขั้นสุดท้าย คือการยอมรับว่าความตายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การเข้าใจในกระบวนการเหล่านี้ ช่วยให้เราตระหนักถึงการตอบสนองของจิตใจต่อความตาย และเตรียมตัวรับมือกับมันได้ 4. ความตายในเชิงปรัชญา ในทางปรัชญา ความตายมักจะถูกมองเป็นหนึ่งในคำถามที่สำคัญที่สุดในการค้นหาความหมายของชีวิต นักปรัชญาหลายคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับความตาย เช่น ซาร์ก ยองปอล ซาร์ต กล่าวว่า ความตายคือการสิ้นสุดของตัวตน เพราะไม่มีอะไรอยู่หลังจากนั้น มาร์ติน ไฮเดเกอร์ กล่าวว่า ความตายทำให้มนุษย์ต้องตระหนักถึงความจำกัดของตัวเอง และกระตุ้นให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย โซเครติส กล่าวว่า ความตายไม่ควรกลัว เพราะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และบางครั้งการตายอาจจะเป็นการไปสู่สิ่งที่ดีกว่า 5. ความตายในศาสนา ในหลายๆ ศาสนา ความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่ชีวิตอื่น โดยเฉพาะในศาสนาพุทธ คริสต์ อิสลาม หรือฮินดู ศาสนาพุทธพูดถึงเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด หรือสังสารวัฏ ซึ่งเป็นกระบวนการเกิดใหม่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหลุดพ้นจากทุกข์ด้วยการบรรลุนิพพาน ศาสนาคริสต์ ความตายเป็นเพียงการย้ายไปสู่ชีวิตหลังความตาย โดยการเชื่อในพระเจ้าและการช่วยเหลือของพระเยซูคริสต์ ศาสนาอิสลาม มองว่าความตายคือการกลับคืนสู่พระเจ้า การทำความดีในชีวิตจะนำไปสู่สวรรค์ ศาสนาฮินดู เน้นเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด และการหลุดพ้นจากการเกิดใหม่ที่ไม่สิ้นสุด 6. การเตรียมตัวรับมือกับความตาย แม้ว่าเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงความตายได้ แต่เราสามารถเตรียมตัวเพื่อเผชิญกับมันได้ ซึ่งการเตรียมตัวไม่จำเป็นต้องหมายถึงการเตรียมตายทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเตรียมทางจิตใจ การตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราอยากใช้ชีวิตอย่างไร และเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรให้มีความหมาย บทสรุป การทำความเข้าใจในสัจธรรมแห่งความตาย ช่วยให้เรามีความเข้าใจและมุมมองที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิตและความตาย ความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวหากเราเข้าใจมันอย่างถูกต้อง การยอมรับความตายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำให้เราใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่